สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ล้างอะไรนะล้างท่อหมึกของปรินเตอร์ ไม่รู้ว่าใครเจอปัญหา แบบติ๋งมั่ง คือปรินเตอร์ของ Canon รุ่นซีรีส์ G นะคะ G2010 อันนี้จะเป็นแบบ หมึกเป็นแบบแท้งนะคะ แต่ว่าพอ ใช้ไปแล้วมันสีมัน ออกเป็นบางสี แต่ของติ๋งเนี่ยคือสีดำไม่ออก สีดำไม่ออก เนี่ย คือปริ้นเอกสารมาว่างเปล่า มีแต่อันอื่น นะคะ ทีนี้ ก็ไป เขาเรียกอะไรนะ ไปเช็คปริ้น ที่ออกมาเนี่ย เห็นไหม มันมีแต่สี พอดีใช้กระดาษ reuse เนี่ยนะคะ มันก็เลย เห็นข้างหลัง คือจริงๆเมื่อจะเป็นสี อันนี้คือ เราไปเช็คออกมา เห็นไหมคะ ข้างบนเนี่ย ข้างบนตรงเนี้ย ที่เป็นจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นสีดำ แต่ว่าสีดำมันไม่มี ทีนี้เวลา เราปริ้นแล้วสีไม่ออกอย่างเงี้ย ให้เราเช็คของเราก่อนนะคะว่า มันมีปัญหาที่เราแก้เองได้ไหม โดยที่เรายังไม่ต้องไปส่งช่าง ไม่งั้นเราจะเสียเวลาเสียเงินนะคะ ก็ มาที่นี่นะ มาที่เรามาค้นหาปรินเตอร์เลยแล้วกัน เนี่ย มา search อันนี้ถึงพิมพ์ไว้แล้วมันก็เลยขึ้นมาเนาะ ก็คือถ้าเราจะ search เราก็พิมพ์ ปรินเตอร์ก็ได้ตรงนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะขึ้นมา PRINT เนี่ย มันก็จะขึ้นมา ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็มันก็จะขึ้นตรงนี้มา เราก็มาเลือก Printer and Scanner นะคะ ดับเบิลคลิกเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้มา ทีนี้พอมันขึ้นหน้านี้มาเนี่ย เราก็มาดูว่า printer เราซีรีส์อะไรตรงนี้นะคะ อย่างของเราก็คืออันนี้ อ๋อ not connect เดี๋ยวเปิดก่อน พอดียังไม่ได้เปิด เปิดแล้ว ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Canon G2010 นะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป พอมันขึ้นตรงนี้มาเนี่ย ให้เรามาที่ Manage นะคะ Manage ที่อยู่ตรงกลางเนาะ ขึ้นมา พอมันขึ้นตัวนี้มา เราก็มาเช็คเนี่ย Printing Preference Printing Preference นะคะ นี่ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เราก็มาเลือก ตรงนี้นะคะบำรุงรักษาเห็นไหมคะ เราก็ double เราก็คลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นมาว่าหน้าบำรุงรักษา ตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้น มาให้เราเลือก ถ้าเราไม่แน่ใจว่า ปรินเตอร์เราเป็นอะไรเนี่ยเราเช็คหัวฉีดก่อนก็ได้นะคะเราก็คลิกเข้าไป คลิกตรงหัวฉีด มันก็จะขึ้นมาให้เรา อันนี้มันจะพิมพ์นะคะมันจะพิมพ์ แต่ทีนี้ถ้าติ๋งพิมพ์มาแล้ว ติ๋งไม่พิมพ์แล้วกันนะเพราะว่าที่ติ๋งพิมพ์ไว้แล้วมันจะเป็นตัวนี้ คือสีดำไม่ออก สีดำไม่ออกติ๋งกด ทีนี้เรารู้แล้วว่าสีดำ ไม่ออกเราจะ ล้างท่อ สีนะคะทีนี้เราก็มาตรงที่เนี่ย การล้างระบบหมึก นะคะ การล้างระบบหมึก เราคลิกเข้าไปทีนี้มันก็จะถามว่า ก่อนที่เราจะล้างระบบหมึกเนี่ย หมึกเราจะต้องมีนะคะเพราะว่า มันจะใช้หมึกเยอะ หมึกถ้าเราหมึกในแท้งเรามันน้อยเราต้องเติม แล้วก็จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะเราก็กดโอเค ทีนี้มันก็จะถาม ว่าเราจะ เลือกอันไหนเลือกทั้งหมดก็คือตั้งแต่สีดำสี เหลืองสี ชมพูสีส้มนะคะมันก็อันนี้คือทุกสี แล้วก็ สีดำอย่างเดียวแล้วก็เฉพาะสี อันนี้ ถึงเอาทั้งหมดแล้วกันนะคะเพราะว่าสีอื่นๆมันก็จาง นะคะเนี่ย สีอื่นๆก็จางเหมือนกัน แล้วก็กดเลือก ทั้งหมดแล้วก็มาปฏิบัตินะคะ อันนี้ มันก็จะถามเราอีกแล้วว่าการล้างหมึกเนี่ยต้องใช้ หมึกในปริมาณมากถ้า เริ่ม เราก็มันก็จะถามเราว่าเราจะเริ่มเลยไหม เราก็กดโอเค เนี่ย มันก็จะขึ้นมาว่าในระหว่างที่ทำเนี่ย เราอย่าทำหมายถึงว่าอย่าไปทำอะไรกับปรินเตอร์ก็คือปล่อยให้มันทำงานไป นะคะ เนี่ยอันนี้ตอนนี้เราก็รอ ให้มันทำงานก่อน พอถ้ามันล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ มาลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้ลองพิมพ์ของเราอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไง ใช้เวลาประมาณ10นาทีนะคะ อันนี้เราก็รอต่อไป ตอนนี้ก็ ระบบล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือก่อนล้างเนาะมันก็จะสีดำไม่ออกเลยนะคะ ก็ อันนี้ ล้างแล้วเห็นไหมคะ ก็จะมีสีดำ ขึ้นมา อันนี้โอเค ถือว่าเรา จัดการกับ คือปัญหามันอาจจะเกิดตอนเวลา ปัญหามันเกิดตรงที่ว่า เรา หมึกอาจจะเหลือน้อย แล้วพอเราเติมไปเนี่ย ระบบฉีดหรืออะไรที่มันค้างอยู่ในท่อเนี่ย มันอาจจะแบบ ไม่ smooth นะคะ เราก็เลยต้องทำการล้างมันหน่อย นี่ก็ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าปริ้นออกมาเนี่ย เป็นแบบนี้เนี่ย แสดงว่าแบบ คือท่อสีดำมีปัญหา หมายถึงว่ามันอุดตันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นๆหรือเป็นอะไรของแต่ละสีนะ อันนั้นอาจจะเป็นที่เขาเรียกอะไรนะ หัว ตลับ สีหรือตลับพิมพ์หัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น ท่อหมึกหัวฉีดอุดตันอะไรแบบเนี้ย ใช้วิธีตรงเนี้ย แก้ หายแน่นอน 100% นะคะ ก็อันนี้อาจจะไม่ เฉพาะสีดำนะคะ อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็มาเช็คดู ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าตรวจตรง หัวฉีดเนี่ย แล้วปริ้นออกมาเนี่ย เราก็ดูว่าสีไหน ที่มันขาดหายไปอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาล้าง เฉพาะสีนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยพอเราล้างเสร็จมันก็ทำงาน ก็ประมาณ 10 นาทีได้ประมาณนั้นนะคะ พอมันล้างเสร็จมันก็จะขึ้นข้อความมาให้เราดูแหละค่ะว่า มันเสร็จแล้ว แล้วเราก็ลองปริ้นดู โอเค ก็คิดว่า คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แบบบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝาก ติดตามช่อง Tungting Family ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ